สวัสดีเจ้า วันนี้จะมายำผักจุ๋มป๋านะเจ้า ผักจุ๋มป๋านี่ก็เป๋นพืชพื้นบ้านนะเจ้า ออกต๋ามทุ่งนาเนาะ แล้วก็คันคลองนะเจ้า ตี้ชุ่มน้ำนะเจ้า ผักจุ๋มป๋าถึงจะออกนะเจ้า เฮาไปล้างผักจุ๋มป๋ามาแล้ว อันนี้เฮาก็มาลวกเจ้า ลวกหื้อแบบปอสลบ บ่ต้องขนาดสุกนะเจ้า พอเฮาลวกเสร็จแล้วเฮาก็เอาไปล้างน้ำนะเจ้า ล้างความขมความฝาดออกไปเนาะ อันนี้ก็พลิกซ้ายพลิกขวานะเจ้า ปิดแก๊สเสร็จก็เอาออกมาสะเด็ดน้ำ แล้วเฮาก็เอาไปน็อกน้ำ แล้วก็ล้างน้ำแหมกำนึ่งนะเจ้า ทำความสะอาดสองครั้งเลยนะเจ้า อันนี้ก็มาล้างน้ำเย็นเนาะ ถ้าเฮาน็อกน้ำเสร็จมันก็จะเป๋นสีเขียว ถ้าเฮาบ่น็อกน้ำมันก็จะออกช้ำๆ เหลืองๆ หน่อยนึ่ง สีมันจะบ่งามนะเจ้า ล้างน้ำเสร็จก็เอามาซอยเป๋นชิ้นน้อยๆ นะเจ้า เพราะว่าผักจุ๋มป๋าถ้าเฮาลวกเสร็จเนี่ย มันจะนุ่มนะเจ้า มันจะเหนียว ต้องหั่นมาเป๋นชิ้นๆ นะเจ้า อันนี้ก็ซอยหอมกระเทียมนะเจ้า เอาไปใส่ตำเป๋นน้ำพริกแก๋งตวย แล้วก็เอามาเป๋นไอ้เจียวน้ำมันกระเทียมตวยเจ้า เปิ้นฮ้องว่าจ่าวเนาะ อันนี้ก็ซอยหอมบั่วหอมแดงนะเจ้า แล้วก็ยำผักจุ๋มป๋านี่เฮาก็จะใส่แคบหมูนะเจ้า ก็สับแคบหมู ก็เวลาคั่วก็ใส่ลงไปตวยเจ้า แล้วก็ใช้โรยหน้าตวยเนาะ อันนี้ก็มีผักจุ๋มป๋า แคบหมู หอมกระเทียมนะเจ้า อันนี้ก็ขั้นตอนทำพริกแก๋งนะเจ้า พริกแก๋งก็บ่นัก แม่ใช้พริกป่นนะเจ้า ใส่พริกป่นลงไป ใส่กะปิลงไป อันนี้เป๋นกะปิกุ้งนะเจ้า บ่ใจ้กะปิเก็มเนอะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะเจ้า ใส่ลงไปสองสามช้อนพอประมาณนะเจ้า ใส่นักก็เก็มนักเนาะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นเรียบร้อย แล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอเอาไว้คั่วรวมๆ กั๋นไปเลยนะเจ้า ก่อนอื่นก็มาตั้งน้ำมันก่อนเลย น้ำมันพอเดือดก็ประมาณ เอากระเทียมลงไปเจียวให้มันหอมนะเจ้า พอน้ำมันหอมกระเทียมแล้วก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปต้มน้ำมันได้เลยนะเจ้า <laughs> เอาเครื่องแก๋งลงไป เอาผักจุ๋มป๋าลงไปนะเจ้า แคบหมูเอาไว้กำเดียวก่อนนะ ไว้ใส่ทีหลังเนาะ เอาแคบหมูลงไปก่อนบ่ได้นะเจ้า เดี๋ยวมันจะนิ่มนะเจ้า มันจะบ่มีความกรอบเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ลงไปหอมกระเทียม แคบหมูใส่ลงไปทีเดียว คลุกคลิกคลุกคลิกสองสามครั้งก็พอแล้วนะเจ้า อันนี้จ๋างเกลือก็ใส่เกลือ จ๋างน้ำป๋าก็ใส่น้ำป๋านะเจ้า อันนี้จ๋างผงนัวก็ใส่ผงนัวนะเจ้า
ผงนัวนิดหน่อย
ผงชูรสเสร็จก็ใส่ผงนัวตามลงไปแหมหน้อยนึ่ง เพื่อรสให้กลมกล่อมนะเจ้า ใผมักใผชอบก็ใส่นะเจ้า ใผบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เนาะ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเจ้า คลุกทีสักสองสามทีปอแล้วนะเจ้า เอาแบบคลุกคลิกเนาะ เทใส่ถ้วยใส่จานได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นขั้นตอนเสร็จแล้ว ยำผักจุ๋มป๋าเนาะ เมนูนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่และครอบครัวอันตวยนะเจ้า คลิปหน้าเจอกั๋นใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า